นะครับสวัสดีครับวันนี้โบ๊ทมาปล่อยรถของพี่โบกับพี่เม่นนะครับวันนี้โบ๊ทมีเซอร์ไพรส์นะครับตอนนี้ลูกค้าไม่รู้เรื่องนะเพราะว่าเราใช้ไมค์เราพูดเบานะครับเดี๋ยวโบ๊ทจะขึ้นไปเอาเค้กแล้วก็ happy birthday ลูกค้ากันไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการส่งมอบรถแล้วก็เป่าเค้กกันครับโอเคไปเลย Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดพี่โบนะครับ ขอให้พี่เม่นกับพี่โบร่ำรวยนะครับอันนี้ก็เป็นพี่ๆทีมงานนะครับที่อยู่ทีมเดียวกับโบ๊ทนะครับผมนะครับวันนี้ก็มา ดูแลของพี่โบนะครับโอเคเดี๋ยวเรามา
มันแรงโอเค
เป่าเทียนพร้อมกันนะครับ พอแล้วไม่เป็นไรหรอกครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ
ค่ะไม่เป็นไร
คิดสิ่งใดก็สมดังใจหวังปรารถนานะครับผม ครับผม อ่าตบมือ <laughs> ขอบคุณพี่พี่ทุกคนนะครับอันนี้เป็นทีมงานที่น่ารักนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าด้วย
เดี๋ยวใส่กล่องให้
โอเคนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่เม่นขอบคุณครับนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการส่งมอบรถต่อครับนะครับวันนี้โบ๊ทก็มาอยู่กับพี่โบพี่เม่นที่เป็นเจ้าของรถคันนี้แล้วนะครับของพี่โบกับพี่เม่นเนี่ยเป็นโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเริ่มต้นเนี่ย สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ตรงนี้ลูกค้ามีการดาวเพิ่มนะครับเพราะว่า จะได้ผ่อนถูกลงด้วยนะครับแล้วก็โปรโมชั่นมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับผมผมจะถามนิดนึงครับตรงนี้พี่เม่นกับพี่โบประกอบอาชีพอะไรกันครับผม
ทำโรงหล่อพระค่ะ
ทำโรงหล่อพระครับ
ทำโรงหล่อพระเป็นพนักงานบริษัทใช่ไหม
ครับ
เป็นพนักงานโรงงาน แบบว่า โรงงาน
โรงงานเอออ๋อครอบครัวใช่ไหมไม่มีสลิปเงินเดือน
ครอบครัวค่ะไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือน
ไม่มีครับ
ไฟแนนซ์ผ่านไหม
ผ่านครับ
ค่ะ
<laughs> ไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็มารอรับรถวันนี้แล้วนะครับเอกสารมีคนบริการถึงที่ไหมครับผม
ถึงถึงที่เลยครับถึงบ้านเลยครับ
ถึงที่เลยเนาะ ไม่ต้องมาโชว์รูมเลย
ใช่ครับ
นี่เพิ่งจะเจอกับโบ๊ทเป็นครั้งที่สองวันแรกมาดูรถนะครับโบ๊ทจะถามนิดนึงการบริการซื้อรถหรือขายรถกับโบ๊ทนะครับโบ๊ทดูแลให้ดีไหมครับพี่
ดีดีมากๆเลยครับ
ดีมากๆเลยค่ะ
ดีมากๆเลยวันนี้วันเกิดด้วยวันนี้วันเกิดด้วย
ดีมากๆเลยครับ ติดต่อ ติดต่อตลอดเลยครับ
ติดต่อตลอดเวลาโทรมารับสายไหมครับ
รับสายครับ
มีเคยมีช้าไหม ไม่ใช่
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยเนาะโอเคครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับนะครับ วันนี้วันเกิดพี่โบนะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกคนที่ดูคลิปนะครับ Happy Birthday พี่โบด้วย พี่เม่นรักพี่โบมากไหมครับ
รักรักมากครับ
รักมากเลยนะวันนี้บอกว่าให้เตรียมหน่อยให้เตรียมหน่อยวันนี้วันเกิดพี่โบนะครับ เราก็จัดเซอร์ไพรส์เล็ก ๆ ให้นะครับ ก็ขอบคุณมากขอบคุณครับ ขอให้รถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆมานะครับขอบคุณครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปพบกันต่อเดี๋ยวโบ๊ทขออนุญาตไปบริการลูกค้าก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ